สวัสดีครับ วันนี้มาไหว้พระธาตุ อ่า แช่แห้งนะครับ อันนี้มาทุกปีเลยนะครับ นะครับ ตอนแรก มาตรงนี้นะครับ ตอนแรกมาที่ด้านหน้า นะครับ มาที่ด้านหน้า อ่า นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดทองก่อนนะครับ ปิดทอง องค์พระก่อนนะครับ ปิดทององค์พระก่อนนะครับ อ๋อ ถวายดอกไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ โทษที สวดก่อน สวดก่อนนะครับ สวดก่อนนะครับ นมัสการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาธาตุภูตา อะตุลานุภาวาจิรัง ปฏิทิตานันทะกัปปะเกปุเรเทเวนะคุตตา วะละพุทธธาตุง จิรังวันทามิหันตัง ชินะธาตุโยโส ตถาคตังอหังวันทามิสัพพทาอหังวันทามิ ทูลโต ยาธาตุภูตา อะตุลานุภาวาจิรังปฏิทิตานันทะกัปปะเกปุเรเทเวนะ คุตตาวะละพุทธธาตุงจิรังวันทามิหันตัง ชินะธาตุโยโสตถาคตังอหังวันทามิสัพพตา อหังวันทามิ ทูลโต ยาธาตุภูตา อัตตุลา นุภาวาจิรังปฏิ ทิตานันทะกัปปะเก ปุเรเทเวนะคุตตา วะละพุทธธาตุง จิรังวันทามิหันตา ชินะธาตุโยโสตถาคตังอหังวันทามิสัพพทาอหังวันทามิทุติโยสาธุสาธุสาธุ ขอความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่าทุกปีจงมาเกิดแก่ข้าพเจ้าเทอญสาธุ โทษครับ แล้วก็วางดอกไม้ที่ตรงนี้นะครับ วางดอกไม้แล้วก็ หยอดตู้ทำบุญก่อนนะครับหยอดตู้ทำบุญก่อน นะ แป๊บนึงครับขออนุญาตวาง หยอดตู้ก่อนนะครับ หยอดตู้ก่อนนะครับหยอดตู้ก่อนนะครับก่อนมาปิดทอง นะครับหยอดตู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตู้ก่อนนะครับ
หารูไม่เจอ
เอ้าเว้น
ไม่เจอ
อ๋อ เราเป็นคนแรกใช่ไหมเนี่ย สาธุ หยอดตู้ก่อนนะครับหยอดตู้ก่อนนะ หยอดตู้ให้ครบ ตู้ก่อนนะครับ ตู้ก่อนนะครับ ตู้ครับ ตู้ครับ ตู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตู้เสร็จแล้วไปปิดทององค์เจดีย์จำลองนะครับ ไม่ใช่จำลองนะครับ องค์พระธาตุองค์เดิม องค์นี้ครับ องค์นี้ นะครับ ปิดทองตรงนี้นะครับ อาจารย์มาปิดทุกปีนะครับ ปังๆมากๆเลยนะครับ ปังๆมากๆเลย แผ่นทองก่อน ติดเก้าแผ่นนะครับ ตรงนี้ติดเก้าแผ่นนะ ติดเก้าแผ่นนะครับ ตอนปิดทองต้อง ทำใจโล่งๆนะครับ อย่าไปคิดอะไรวอกแวก อย่าไปเติมมโนนะครับ สาธุ รวยเฮง พูดออกมาเลยนะครับ ขอรวยเฮง สาธุ ขอให้รวยมากขึ้นมากขึ้น อย่าเอาเหรียญวางนะครับ อย่าเอาเหรียญวางนะ สาธุ
ฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ เก้าแผ่นค่ะ
สาธุ อย่างนี้ไม่ดีนะครับ เอาเหรียญวางเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่าไปทำนะครับ
สาธุขอให้เฮงๆรวยๆสาธุ
ตอนปิดทองเนี่ยจำไว้นะครับ อย่าไปหัวเราะ อย่าไปเล่นกัน อย่าไปอะไรเงี้ย เพราะว่าชาติหน้าเปิดเกิดมาปากยื่นปากไม่ดีอย่างเงี้ย ไม่งามคน ปากไม่สวยฟันไม่สวยนะเขาห้ามหัวเราะตอนตอนปิดทองนะครับผม สาธุ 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 ปิดห้าแผ่นเจ็ดแผ่นเก้าแผ่นได้หมดเลยครับ
สาธุขอให้เฮงๆรวยๆสาธุ
สาธุรวยๆเฮงๆนะครับ
สาธุเฮงๆรวยๆสาธุ
สาธุ สาธุ อย่าบนนะครับ อย่าบนนะ ขอเลยนะครับ ขอเลย พระธาตุท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
สาธุเฮงๆรวยๆสาธุ
นะครับ
สิบห้าแผ่นก็ได้เลย
ครับ ปิดห้าแผ่นเจ็ดแผ่นเก้าแผ่นได้หมดเลยที่นี่นะครับ ที่นี่นะครับ
จะติดตรงองค์พุทธเจ้าทันใจด้านโน้นก็ได้นะคะ ศาลาแดงด้านโน้นนะคะ
อืม
บารมี
นับชาติมิถ้วน
นำชามีชวน
ตรัสรู้
ตรัสรู้
อนุตตร
อนุตตา
พระอนุตตร
อ๋อ เหลือตู้ตรงนี้อีก นะครับ เหลือตู้ตรงนี้อีก เหลือตู้ตรงนี้ ตู้ตรงนี้อีก หยอดตู้นะครับ หยอดตู้ ไม่ครับ อ่า หยอด หยอดตู้ก่อนครับ อ่า สวดเสร็จปั๊บวางดอกไม้นะครับ แล้วก็หยอดตู้นะครับ หยอดตู้แล้วก็ค่อยปิดทอง แล้วก็ขอเลยครับ เวลามา เวลามาทำบุญพระธาตุนะครับ พยายาม หยอดให้ครบทุกตู้นะครับ หยอดให้ครบทุกตู้นะครับ คือบุญจะได้เต็มนะครับ บุญจะได้เต็ม อย่าไปกัก อย่าไปอะไร อย่าเอา อย่าเหลือเงินกลับบ้านนะครับ อย่าเหลือเงินกลับบ้าน ทำบุญให้เต็ม ทำบุญให้รวยนะครับ ชีวิตเราเวลาได้มาอะไรมันจะได้ไม่กระท่อนกระแท่น จะได้ครบ จะได้เต็มนะครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายถวายระฆังนะครับ สุดท้ายถวายระฆัง อ่า ระฆัง ระฆัง คุณหนิง คุณหนิงอยู่ไหน สุดท้ายถวายระฆัง คุณหนิง คุณหนิงไปไหน คุณหนิงระฆังค่ะ ระฆัง แกะให้หน่อยครับ แกะ ขอเฉพาะระฆัง
ตามแม่มา
โอ้ยคลิปเดี๋ยวแป๊บนึงนะลืม
คลิปคลิปจ้าจ้า
ลืมเกี่ยว นี่ถือไว้ก่อน
หยอดตู้
ถือไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอา คลิปก่อน อ๋อ ขอคลิปหน่อย กล่องเมื่อวานให้เจ๊แม่ไปเออ
ที่พี่ผิงอ่ะพี่ผิง อยู่ที่เจมแม่ อยู่ที่ผิงก็มี
เมื่อวานทั้งกล่อง
อ๋อขอด้วยขอด้วย
ตอนสุดท้ายแล้วไม่รู้ให้ใครไปลืม
สองอันเสือ
ใส่คลิปนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ไปติดระฆังตรงนี้ครับ ตรงนี้หน้าพระธาตุนะครับ หน้าพระธาตุนะ หน้าพระธาตุ ตรงนี้นะครับ ต้นกระดิ่งต้นระฆัง เนี่ย เวลาปิดนี้นะครับ เวลาปิดเนี่ย ต้อง ต้องให้ชื่อเราออก ปิดให้พี่หน่อย ปิดให้พี่หน่อย เนี่ยแขวนแขวนกับเขาเนี่ย <laughs> บูชานิดนึงเนี่ยเขายังไม่ตื่น อ่าโอเค นี่นะครับ เวลาติดระฆังเนี่ยก็ต้องเอาชื่อเราออกนะครับ อ่า
ร้านไหนก่อน
ง้างออกก่อนนะ
ได้ไหมคะ เนี่ยตัวเอง
เออ โอเคเนี่ยโอเคนะครับ สาธุนะครับ สาธุขอให้มี ขอให้ชื่อเสียงกระจายกระจายนะครับ รวยเฮงนะครับ คุณไม่มีทางขายของได้ ถ้าคุณไม่มีชื่อเสียง อาจารย์บอกไว้เลยทำบุญระฆัง สำริดเนี่ย สุดๆแล้วนะครับ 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 นี่ทุกคนเขาจะเตรียมมากันหมดหมดเลยนะครับ ระฆัง
สาธุขอให้เฮงๆรวยๆสาธุ
ครับ ขอให้เฮงรวยๆมีชื่อเสียงนะครับ นี่เขากำลังซ่อมพระธาตุอยู่นะครับ เนี่ย กำลังซ่อมพระธาตุอยู่ เดี๋ยวอาจารย์จะหยอดตู้เพิ่ม เดี๋ยวอาจารย์จะหยอดตู้เพิ่มนะครับ เนี่ยนานๆมีทีนะครับ มีทีเป็นร้อยปีมีทีหนึ่ง อืม โอเคนะครับรวยๆเฮงๆนะ สวัสดีครับ